หากมีโอกาสได้พบท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนาะหรือได้พบท่านอธิบดีกรมสรรพากรเนี่ยอยากจะฝากอะไรถึงท่าน
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับในฐานะสมาคมซาเล้งและรับซื้อของเก่า เราเข้าใจว่าในฐานะผู้บริหารประเทศเนี่ยเรื่องของกระทรวงการคลังเนี่ยมันเป็นเรื่องของการจัดหารายได้ เพื่อนำมาสร้างงบประมาณการพัฒนาแก้ปัญหาประเทศ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศไม่มีรายได้ รายได้ที่ประเทศควรจะได้ไปแก้ปัญหาและพัฒนาเนี่ยมันตกไปอยู่ในมือคนโกงกลุ่มหนึ่งเอาไปใช้ประโยชน์ส่วนตัว ซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ในฐานะผู้บริหารประเทศในฐานะคนที่ต้องหาเงินเข้าประเทศในฐานะคนที่ต้องแก้ปัญหาเอางบประมาณมากระจายให้กับทุกพื้นที่ทุกท้องถิ่น ผมอยากให้ท่านครับช่วยฮะช่วยดึงสมาคมเข้าไปในการแก้ปัญหาตรงนี้ สมาคมเรายินดีครับไปรับใช้และกันไปร่วมเป็นหนึ่งในองค์กรที่จะทำให้ระบบการจัดเก็บภาษีตรงนี้ถูกต้องและเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่เราเคยเสนอเข้ากับกระทรวงไปครับขอบคุณครับ
ฉะนั้นอยากฝากท่านว่าอยากให้ดูแลธุรกิจนี้ขึ้นมาเป็นพิเศษว่าจะทำอย่างไรกับมันได้บ้าง เพราะว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่กำไรน้อยจริงๆ เรากำไรกันอยู่เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ในขณะที่แค่ภาษีมูลค่าเพิ่มไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว มันมากกว่าสิ่งที่เราทำกันได้ปีต่อปีใน สามสี่ เท่า ฉะนั้นมันเป็นช่องให้กับคนโกงเข้าเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ตรงนี้กัน ถ้าดึงให้ผู้ค้าของเก่าสามารถสตาร์ทที่เส้นศูนย์ได้ไม่ใช่คนนึงสตาร์ทศูนย์คนนึงสตาร์ทอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
มันทำอะไรไม่ได้ครับ
อืม
อยากให้มันสตาร์ทศูนย์เหมือนกันคุณจะเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ใน แวต แต่ถ้าทุกคนสตาร์ทที่ศูนย์ผมว่ามันโอเคเลย
อืม
มันไม่ได้ติดขัดอะไรเพราะทุกคนมันเดินในเส้นเดียวกัน
อืม
ผมว่าธุรกิจก็จะไปได้
อืม
ครับก็อาจจะฝากไว้ตรงนี้
ท่านทั้งสองครับในฐานะที่ท่านเป็นคนกำกับดูแลมีหน้าที่รับผิดชอบตรงนี้โดยตรงโปรดขยับอะไรได้แล้วครับเพื่อไม่ให้เกิดเครือข่ายแบบนี้กว้างมากขึ้นแน่นอนล่ะถ้าหากว่าถ้าท่านมีการขยับปรับหรือรักษามาตรฐานออกกฎระเบียบและกฎหมายหรือพรบอะไรมาสักอย่างหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจรีไซเคิลให้อยู่ในมาตรฐานเดียวกันอยู่ในกรอบเดียวกันมีบทลงโทษที่ชัดเจนให้ความรู้จัดเวทีหรืออะไรแล้วแต่ที่ให้คนประกอบกิจการรับซื้อของเก่าด้วยบางคนโดยเฉพาะร้านเล็กๆที่เขาเปิดมานานแล้วหรือจะเพิ่งเปิดที่เขาไม่ได้อยู่ในระบบอยากจะทำตามระบบต้องทำอย่างไรโปรดดำเนินการอะไรสักอย่างเพื่อให้คนดำเนินกิจการอย่างเราเนี่ยทำธุรกิจที่ยั่งยืนไม่ต้องหวาดระแวงว่าท่านจะมาลงโทษเราตอนไหนจะมาย้อนหลังเราแบบไหน
คือสิ่งเหล่านี้ทางทางเรามีสมาคมซาเล้งเป็นเป็นผู้นำอยู่แล้วใช่ไหมครับในการในการดูแลให้ให้การค้าเนี่ยเป็นไปด้วยธรรมาภิบาลเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ที่ภาครัฐอ่ะให้ความสำคัญ กับสมาคมก็ขอได้โปรดได้ว่าเออ เอาเอาสิ่งเหล่านี้ไปพิจารณาด้วยเพราะว่าอย่างผมเองก็คงไม่มีปัญญาที่จะไปไปร้องหรือว่าไปบอกใคร ทีนี้แต่ผมมีตัวแทนเป็นสมาคมซาเล้งแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นเป็นตัวแทนของผม งั้น ทุกอย่างที่ที่ที่ทางสมาคมยื่นไปเนี่ยได้โปรดได้พิจารณาให้ทางสมาคมด้วยครับ